สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่งอีซูซุนวนครค่ะ วันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ เป็น 4 ประตูเกรดเริ่มต้นนะคะ เครื่อง 2.2 ราคารถจะอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาเอลบูทนะคะ จะบวกเพิ่ม 7,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับกิ่งก่อนได้เลยนะคะ 085-939-3746 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปดูไปชมกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชม 4 ประตู 2.2 เกรด S เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเขาให้นี่กุญแจรีโมทมาแล้วนะคะสำหรับเกรดเริ่มต้นของเรานะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ ไฮโดรเจนนะคะ จะเป็นแบบธรรมดานั่นเอง แล้วก็มีช่องไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีมาให้เนาะสำหรับเกรดเริ่มต้นของเรานะคะ โลโก้อีซูซุนะคะ จะเป็นโลโก้พรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ล้อจะเป็นล้อกระทะขอบ 15 ค่ะ ลูกค้าสามารถใส่ล้อแม็กได้นะคะสำหรับลูกค้าแต่งซิ่งหรืออะไรลูกค้าจัดทรงนะคะ ก็สามารถบอกเซลล์ได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้างแก้มนะคะ มีสติกเกอร์ Cab 4อยู่ตรงข้างแก้มเช่นกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เบ้ามือจับจะเป็นสีดำนะคะสี่ประตูค่ะ กระบะ liner เราแถมให้นะคะ ในส่วนของตอนท้ายนะคะ กล้องขณะถอยหลังจะ built-in มากับเบ้ามือจับที่เป็นสีดำนะคะกันชนท้ายเกรด S ยังไม่ได้มีมาให้นะคะ ไฟก็จะเป็นไฟแบบธรรมดาไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ มีโลโก้ 2.2 เรียบร้อยแล้วค่ะ ชมด้านในกันค่ะ นี่ด้านในนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ แอร์จะเป็นแอร์มือหมุนแบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวยูโร 5 นะคะ มีช่องเก็บของนะคะ ใส่เหรียญนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ เบาะจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะสำหรับตัวเริ่มต้น แต่ว่าการปรับ ระบบไฟจะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ ก็เป็นปรับแบบไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็น ตัวเริ่มต้นเองค่ะ มีช่องไฟนะคะ สามารถเปิดส่องสว่างได้เลย แล้วก็แอร์หลังยังไม่ได้มีมาให้นะคะสำหรับเกรดเริ่มต้นของเรา